สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขวัญกับแฟนกับลูกสาวก็มาต่อยบักม่วงคือเก่าจ้ะ ต่อยบักม่วงไปดองจ้ะ เพราะว่าหน้านี้บักม่วงหลายเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาจะให้มันโลนถิ่มซื่อๆ พอมันสุกลมมามันก็จะโลนถิ่มซื่อๆ ขวัญว่านั่นนะ ขวัญก็เลยอยากเอาไปดอง ดองเอาไว้ขายแหมพี่น้อง เอาไว้ขายยามมันบ่มี ยามนั้นสิคิดอยากเด้ ว่าซั่นดอก อ้าว ก็เลยฟ้าวต่อยซะ มันบ่ทันเข้าแกนเนาะ สิ ลางมื้อขวัญก็มาต่อยกับลูก ลางมื้อแฟนก็มาต่อยให้เนาะจ้ะ ขวัญบ่กล้าปีนหลังร้านตัวนี้จ้ะพี่น้อง <laughs> ปีนขึ้นไปได้อยู่ คันสิไปถือไม้ซาวยืนซอยอยู่หั่น ขวัญก็ย้านขวัญตกซั่นดอกว่า ขวัญก็เลยให้แฟนมาต่อยให้ ต่อยมามื้อนี้ก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้อง ได้ประมาณสี่กระปุกห้ากระปุกอยู่จ้ะ ขวัญกับลูกก็เลยมานั่งหั่นจ้ะพี่น้อง ตัดหัวมันออก แล้วก็ล้าง แล้วก็ผ่าเคิ่ง แล้วก็เอาในมันออกจ้ะพี่น้อง เอาในมันออกจั่งซี้ ขวัญก็แช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือเพื่อบ่ให้บักม่วงนี่มันแหล่มันดำเนาะจ้ะพี่น้อง มันแหล่มันดำ บาดนี้ ช่วงนี้ขวัญก็ต้มน้ำเกลือไว้และล่ะ ขวัญจะดองเกลือธรรมดาจ้ะพี่น้อง แบบโบราณเด้อจ้า เพราะว่าขวัญบ่อยากใช้สารตัวที่เขาเจ้าเอามาดองบักม่วงตัวไอ้สีเหลืองๆน่ะแหมจ้ะพี่น้อง ตัวนั้น สารตัวนั้นมันสิออกหวานๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าขวัญก็เลยอยากดองกินแบบโบราณโบราณ มันกรอบดีจ้ะ ดองเกลือธรรมดาเฮานี่แหมจ้ะ ขวัญก็เลยสิมาดองเกลือไว้ ขวัญก็ดองไว้หลายกระปุกแล้วละ ได้ประมาณ 20 กระปุกแล้ว ขวัญว่าขวัญสิเอาไว้ขายยามมันบ่มีเนาะ ก็อีกส่วนหนึ่งน้องข้าวปุ้นเพิ่นไปโรงเรียน เพิ่นก็ถามแม่เสมอว่า แม่ หนูอยากขายของว่าซั่น อยากหาของไปขายโรงเรียน โอ้ย แม่ก็คิดพ้อซั้นแหล้ว บาดนี้ไปเอาบักม่วงมาดอง มาดอง บาดนี้ลูกเปิดเทอมนี่ ขวัญก็สิเฮ็ดให้ลูกไปขายให้นักเรียนถุงละ 5 บาท 10 บาทจ้ะพี่น้อง ลูกสาวพอได้ค่าขนมเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปบ่หลาย ก็สิพอได้อยู่ติเนาะพี่น้องเนาะ ไคกว่าให้มันโลนถิ่มเนาะ เป็นการแปรรูปบักม่วงบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ขวัญกับลูกก็ซอยกันเฮ็ด น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็ตัดหัวมันให้ เพราะว่าเพิ่นตัดเคิ่งหน่วยของบักม่วง เพิ่นตัดบ่เป็นน่ะแหมพี่น้อง แม่ก็เลยเฮ็ดเอง เทิงก็ย้านบักม่วงมันบ่งามเนาะจ้ะพี่น้อง คันบ่งามคนก็บ่อยากกินเด้พี่น้อง <laughs> บัดดองออกมาแล้วมันสิกรอบจ้ะพี่น้อง ดองเกลือธรรมดาโบราณเฮานี่จ้ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองแปรรูปคือขวัญเบิ่ง ผู้ใดอยากมีไอเดีย มีอันนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง ขวัญก็คิดเห็นแต่สิให้ลูกไปขายโรงเรียนกับเจ้าของก็สิเลาะขายนำบ้านแหน่นี่ล่ะ ขายส่งแหน่จ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมารับไปขายก็ส่งกระปุกละ 100 จ้ะพี่น้อง กระปุกใหญ่เติบอยู่เด้ กระปุก 8 ออนซ์จ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นกระปุก 8 ออนซ์เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งใดขวัญ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ขวัญก็บ่มีหยังจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็พาลูกเฮ็ดเวียกไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็ม่วนเด้พี่น้อง ม่วน แม่พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ม่วนไป นี่พอผ่าออกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอยู่นี่อีกโดนเติบอยู่ดอก มื้อนี้มันก็ค่ำ